ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามร้อยหกสิบ การบังคับคดีในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้หรือแสดงว่าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือบุคคลใดได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ ทรัพยสิทธิ์หรือสิทธิอื่นๆเกี่ยวกับทรัพย์สินหากทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์ที่มีทะเบียนและมีเหตุขัดข้อง ไม่อาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนได้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือบุคคลดังกล่าวอาจมีคำขอให้ศาลสั่งให้นายทะเบียนพนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคลผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายดำเนินการจดทะเบียนให้ผู้มีสิทธิ มีชื่อในทะเบียนให้เป็นไปตามคำสั่งศาล วรรคสองให้นำบทบัญญัติมาตรา สามร้อยห้าสิบเจ็ด วรรคสามมาใช้บังคับโดยอนุโลม